สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มาเคลียร์ตู้ให้นะครับ กับบอนสีสวยๆเลย วันนี้ขายในราคา 30 บาทนะครับ ทุกกระถางนี่ 30 บาทนะครับ ค่าส่งก็เหมาเหมา50นะครับ ค่าส่งเหมาเหมา50 แบบโอน ส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะครับ แล้วก็แบบเก็บเงินปลายทางก็ 80 บาทนะครับ ส่งขนส่ง Flash Express นี่มาครับผม 30 บาทมีอะไรบ้าง มาเริ่มเลย <laughs> นาลีบูรพา นี่ นาลีบูรพามี 3 กระถางครับทุกท่าน โตๆเลย 3 กระถางเนาะ กระถางละ 30 บาทนะครับ นาลีบูรพา เอาไปครับ เอาไปเลี้ยงกันครับ <laughs> กระถางละ 30 บาท นาลีบูรพา มีอยู่ 3 กระถางครับทุกท่าน นี่ ต้นโตๆนะ ต้นโตๆเลยครับ นี่ครับ ป้ายสวยแล้วนะครับ เอาไป 30 บาทเนาะ เอาใจแฟนคลับ สวนเบิดชัยบอนสีนะครับ จัดให้เลยนะครับ เบาๆวันนี้ <laughs> เบากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครไวใครได้นะครับเนาะโทรมานะครับ โทรมา ถ้าไม่ได้รับแสดงว่าติดสายนะครับ คนอาจจะโทรเยอะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครโทรหรอกพูดไปงั้น <laughs> นี่ครับผม นารีบูรพามี 3 กระถางนะครับ นี่ เลือกได้เลย แต่อันนี้เป็นน่าจะแผงนารีบูรพาแผงนะครับ เอาไป 30 บาทนะครับ 30 บาทพอ 30 บาทนะครับ กระถางละ 30 บาทเนาะนี่ นารีบูรพามี 3 กระถางนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นอันนี้ครับผมหลำมาต้นหนึ่งครับ อันนี้มีสองต้นในนี้นะครับ 30 บาท อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองครับ น่าจะแผงอะแต่ด่างเหลืองๆมาละทุกท่านดู มันจะด่างเหลืองๆห้ามๆมาแล้วนะครับ นี่ ลองแยงดูนะครับ ลองแยงดู <laughs> นี่ครับมี2ต้นเนาะนี่ก็30นะครับ นี่ครับ30 บาท นารีบูรพามี3กระถางนะครับศิลาหุ้มทองแผงมี1กระถางนะครับ30 บาท ต่อไปเป็นนี่ครับผม นี่เป็นเจ้าสาวนะครับ กระถางละ30 บาทนะครับ ดูครับ ต้นโตๆเลย เจ้าสาวเนาะถ้าไม่ป้ายนี่ก็เป็นคุณหญิงนะครับ แต่มันป้ายมาแล้วล่ะ นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ กระถางละ30 บาทนะครับ เจ้าสาวมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 กระถางนะครับ8กระถาง ต้นโตๆเลยทุกท่านดู30 บาทนะครับ เอาไปเนาะ <laughs> ขายในราคาเบาๆให้แล้วกันนะครับ30 บาท นั่งแพ็กกันบานนะดูเหอะ <laughs> เหมาไปก็ได้นะครับเนาะกระถางละ30บาท นี่ครับ ต้นโตๆเลยทุกท่าน นี่30บาทนะครับดูครับต้นโตๆเลยต้นโตๆเลยป้ายมาแล้วนะนี่เห็นไหมป้ายมาแล้วนะครับ กระถางละ30บาทมีทั้งหมด8กระถางนะครับสำหรับ เจ้าสาวนะครับดูหลอดใหม่ครับอันนี้ นี่หลอดใหม่นี่ด่างป้ายมาแล้วนะครับนี่ มันก็จะป้ายนะครับป้ายตอนโตนะเจ้าสาวเนี่ย ยิ่งเลี้ยงโตๆนี่ป้ายสวยนะครับเจ้าสาว เอาไปกระถางละ30บาทนะครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับอันนี้เจ้าสาวอันนี้แผงแปลกเนาะ นี่ ดูครับต้นโตๆเลยเจ้าสาว กระถางละ30บาทครับทุกท่าน <laughs> เอาไปเลี้ยงกันนะครับ นี่30บาท นี่ครับเจ้าสาวมีอยู่8ต้นนะ สนใจก็ทักมาได้นะครับสำหรับเจ้าสาว ต่อไปครับผมต่อไปเป็น ซับพูนผลครับซับพูนผลนี่ก็30นะครับซับพูนผล โอ้รากทะลุกระถางแล้ว นี่ก็30นะครับซับพูนผลเนาะ30บาท แล้วก็อันนี้เป็น น่าจะสาวนครชัยศรีนะครับนี่ด่างมาแล้ว มันด่างน้อยนะครับแต่ด่างมาแล้วนะครับนี่เอาไปเลี้ยงกันนะครับ30บาทครับ สาวนครชัยศรีมีอยู่2กระถาง นี่หลอดใหม่นี่ด่างนะครับทุกท่านนี่ เดี๋ยวผมจะคลี่ให้ดู คลี่ให้ดู นี่ไง นี่ไงครับเห็นไหม ด่างแล้วนะครับนี่ สาวนครชัยศรีมี2กระถางนะครับ กระถางละ30นะครับ จดไว้นะครับจดชื่อแล้วทักไลน์มาเลยนะครับ <laughs> กระถางละ30บาทนี่ครับมี2กระถางเนาะ สำหรับสาวนครชัยศรีนะครับ ต่อไปเป็นมณีล้อมเพชรนะครับนี่ มณีล้อมเพชรมัน ด่างน้อยนะครับนี่ครับ มีแผงมาต้นหนึ่งนะครับเนาะ ก็ผมก็ให้30บาทนะครับดู นี่ครับมณีล้อมเพชรสวยๆเลย ฟอร์มสวยนะครับนี่ครับ กระถางละ30บาท อันนี้เหมือนจะมี2ต้นด้วยเนี่ย <laughs> นี่ครับ กระถางละ30บาทเอาไปนะครับเนาะวันนี้ โปรเคลียร์ตู้ให้เลยนะครับวันนี้โปรเคลียร์ตู้30บาททุกกระถางนะครับ นี่ มณีล้อมเพชร เหมาไปเลยก็ได้นะครับ30บาทมณีล้อมเพชรมีอยู่4กระถางนะ มณีล้อมเพชรหน้าปกติมีอยู่4กระถาง กระถางละ30บาทนะครับ นี่ครับ แล้วก็มณีล้อมเพชรแผงครับมณีล้อมเพชรแผง นี่ ด่างมาแล้วแต่ด่างน้อยนะเนี่ย ด่างมาแล้วนะครับ30บาทนะครับมณีล้อมเพชรมีอยู่4กระถางนะครับกระถางละ30บาท <laughs> ขายอะไรวะเนี่ย4กระถางกระถางละ30ดูสิ แล้วก็ต่อไปครับผมเป็นนางรากสดเทวีครับผม ดูครับ สวยๆเลยป้ายสวยๆเลยดูสิ30บาทครับผม <laughs> มีอยู่ทั้งหมดมีอยู่5กระถางนะครับ จัดโปรโมชั่นให้นะครับกระถางละ30บาท ดูเถอะ ดูเถอะขายเอาอะไรวะเนี่ย <laughs> ขายเอาสังคมนะครับเนาะ30บาทนี่ครับป้ายสวยๆต้นใหญ่ๆดูสิ ป้ายแดงมาแล้วนะครับโอ้โหตอนนั้นแพงมากเนาะ ต้นแบบนี้ไม่ต่ำกว่า500-600นะครับ เอาไป30พอ ดูครับต้นใหญ่ๆดูสิ ป้ายสวยนะครับ นางรากสดเทวีนะครับ30บาท ใครมีกันแล้วก็เอาไปอีกนะครับดูป้ายสวยแล้วนะครับ นี่ครับรากสดมีทั้งหมด5กระถางนะครับทุกท่าน รากสดเทวีมี5กระถาง กระถางละ30บาทนะครับนี่ เอาไปเลยนะครับเนาะเอาไปเลี้ยงกันนะครับดูครับสวยๆเลยนี่วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับทุกท่าน นี่ใครสนใจต้นไหนก็ ทักมาได้นะครับทักมาโทรมานะครับเนาะ ก็ใครเห็นก่อนก็หมดก่อนอ่ะ <laughs> 30 บาทอ่ะไม่ค่อยมีใครขายนะครับ30 บาทนี่ วันนี้ก็เคลียร์ตู้ให้นะครับเป็นโปรเคลียร์ตู้นะครับนี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ เจ้าสาวนี่มีเยอะหน่อยนะครับเจ้าสาวมีเยอะหน่อยก็ เอาไปแบ่งๆกันไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงโตๆมาสวยนะครับเจ้าสาว กระถางละ30 บาทเองนะครับไม่แพงด้วยนะครับวันนี้เบิดชัยก็ ประมาณนี้แหละนะครับมาขายบอนสีแบบ <laughs> ขายแบบ แบ่งปันนะเนาะราคาแบ่งปันนะครับก็มีค่าส่งนะครับขายให้ในราคาถูกละใครจะเอาไปขายต่อหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้สนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ